คือเรื่องน้ำหนักบรรทุกอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนพอสมควรนะจริงแล้ว เพราะว่าน้ำหนักบรรทุกนี่ก็เป็นความรับผิดชอบของกทมร่วมกับทางตำรวจด้วยปัจจุบันเนี่ยพรบทางหลวงกำหนดให้ทางหลวงท้องถิ่นเนี่ยให้ท้องถิ่นเป็นผู้ดูแล นะมันก็คือกทมก็จะเป็นผู้ที่ออกกฎเกี่ยวกับน้ำหนักบรรทุกเองนะซึ่งเราออกกฎมาน่าจะปี64มั้ง65มิถุนา65ก็คือลงในพระราชกิจจานุเบกษากำหนดน้ำหนักรถบรรทุกแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยน้ำหนักรถบรรทุกที่อนุญาตก็ควรจะเป็นเหมือนกันการบังคับใช้ที่ผ่านมาเนี่ยกทมไม่ได้เคยไปชั่งน้ำหนักรถบรรทุก นะเรามองว่ารถบรรทุกเนี่ยไม่ได้วิ่ง เฉพาะในกรุงเทพมันจะวิ่งออกไปต่างจังหวัดออกไปถนนทางหลวงทางหลวงชนบทด้วยซึ่งส่วนใหญ่แล้วด่านชั่งน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ใน พื้นที่เหล่านี้ของกรมทางหลวงหรือทางหลวงชนบท แต่ทีนี้ผมคิดว่าเราคงอาจจะต้องมาหารือตรงนี้มากขึ้นแต่ การบังคับใช้กฎหมายก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าผมว่าพรบทางหลวงเนี่ยให้กทมเทศกิจหรือเจ้าที่ทางหลวงซึ่งมีตั้งแต่ท่านปลัดลงไปถึงพนักงานเทศกิจนะเป็นเจ้าที่ทางหลวงแต่ว่าเราจับกุมต้องส่งตำรวจดำเนินคดี คือเราไม่สามารถเพราะมันเป็นคดีอาญาการจับกุมรถ บรรทุกเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้อง ส่งตำรวจเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการดำเนินการต่อไปเนี่ยเราคงจะต้องจัดชุดร่วมกับตำรวจ ในการดำเนินการ คงต้องร่วมมือกับหน่วยงานที่มีตัวชั่งน้ำหนักด้วยนั้นเราคงไม่รอเข้าไปชั่งน้ำหนักที่ด้านนอกละ คงต้องเอามาชั่งด้านในมาคือตอนนี้เราได้ตัวชั่งจากกรมทางหลวงมา1ตัว ซึ่งวันนี้น่าจะลงไป ให้เห็นแล้วว่ากระบวนการการทำงานร่วมกันการจับการส่งตำรวจการทำอย่างไรนะและอนาคตเราคงต้องมีตัวชั่งของเราเอง